สวัสดีบ่ายวันศุกร์ที่ห้า กันยายนครับ ทานข้าวเที่ยงด้วยกันครับ ได้ ได้ ได้ก้อยครับ ก้อย เนื้อหมู พอดี เท่าแก่เมื่อวานนี้แกเส้นไหว้ครับ ช่วงนี้จะเป็นสารทจีนครับ สารทจีน จะตรงกันกับ ขึ้นสิบห้าค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าตรงกับวันอาทิตย์ แกจะเส้นไหว้ก่อน ก็ได้ ก็ได้ ก็ได้หมูชิ้นหนึ่งครับกับ หมูชิ้นหนึ่งกับ ปลาปลานึ่งกับไก่นึ่งครับ แกไหว้เสร็จแกก็ให้มา <laughs> แต่ว่าหมูนึ่งนี่น่าจะเป็นหมู น่าจะเป็นหมูพริกไทยดำครับ พริกไทยดำ ผมก็จะเอามาซอยซอยซอยแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว หัวหอมผักชี ข้าวคั่วพริกพริกป่น มะนาว รีไซเคิลครับ ถ้าปลาก็ ปลาตอนเย็นก็จะตำน้ำพริก ถ้าเป็น ถ้าอีสานใต้บ้านเราก็จะ ถ้าขึ้นขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบก็จะเป็น เบนตู สารทเล็กครับ ไหว้ ไหว้บรรพบุรุษ เหมือนกันนะครับกับสารทจีนแต่ว่า แต่ว่าทางอีสานใต้เขาจะ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบก็จะเป็น สารทเล็ก ถ้า แรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบก็จะเป็นสารทใหญ่ครับ ถ้าถ้าเป็นภาษาเขมรถ้าถ้าเป็นภาษาอีสานใต้ก็จะเป็นเบนทมบัด มาครับทานข้าวเที่ยงด้วยกัน ข้าวเหนียว เราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับน้ำตาล ทุกอย่างมีน้ำตาลหมด เพียงแต่ เรากินแล้วให้ขยันเดินครับ เดินออกกำลังกายบ้างกิน กินอาหารหลากหลาย พักผ่อนให้เพียงพอครับ อย่าไปซีเรียสมาก บ่ายสามโมงครับ บ่ายสามโมงแล้ว จะเข้าสวนครับ แดดอ่อนแล้ว จะเข้าสวนต่อ